อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ พบกับคุณครูกาซานะคะ โดยในวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ในเรื่องจำนวนนับมากกว่าหนึ่งแสนนะคะ ซึ่งเราได้เรียนจากคาบที่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมฝึกทักษะในวันนี้นะคะ จะมีสองข้อใหญ่ด้วยกัน มาดูข้อหนึ่งใหญ่ก่อนนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ครูจะให้นักเรียนเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปกระจาย โดยครูจะให้ทั้งหมดสิบข้อนะคะ ตัวอย่างข้อหนึ่งที่ครูให้นะคะ อ่าจำนวนที่ครูให้คือ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนให้อยู่ในรูปกระจาย ดังตัวอย่างที่ครูให้แบบนี้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนทำให้หมดเลยนะคะ สิบข้อ ค่ะ เรามาดูข้อสองใหญ่กันนะคะ ข้อสองใหญ่ครูบอกว่าให้นักเรียนเขียนจำนวนจากรูปกระจายที่กำหนดนะคะ โดยครูจะให้มาทั้งหมดห้าข้อด้วยกัน ตัวอย่างข้อหนึ่ง อ่า ครูให้ตัวอย่างมาหนึ่งข้อนะคะ แล้วที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยข้อหนึ่งจำนวนที่ครูเขียนในรูปกระจายก็คือ สองแสน ใช่ไหมคะ บวก หกพัน บวก แปดร้อย บวก สิบ และบวก สอง ใช่ไหมคะ คำตอบเวลานักเรียนเขียนจำนวน ก็สามารถเขียนได้ดังตัวอย่างนะคะ ก็คือ สองแสนหกพันแปดร้อยสิบสอง นั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมฝึกทักษะนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดคณิตศาสตร์เล่มเดิมเลยนะคะ จากนั้นสามารถไปส่งใต้โพสต์ของรายวิชานี้ได้เลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ